ความรัก หรือความอยากเนี่ย หลายๆคน สามารถแยกออกได้ชัดเจนว่าตัวเองรัก หรือตัวเองแค่อยากได้อยากครอบครอง หรือแค่อยากได้บางช่วงเวลาความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้น บางคน สามารถที่จะแยกแยะออกได้อย่างชัดเจน แต่ว่าก็มีอีกหลายหลายคนที่ เขาไม่สามารถที่จะแยกแยะระหว่างรัก หรือความอยากออกจากกันได้ ในบางครั้งบางที เขาแค่รู้สึกว่าอยากได้ อยากได้แค่เท่านั้น และเขาก็เข้าใจว่าความรู้สึกอยากได้ของเขาคือความรัก ความรู้สึกอยากครอบครองของเขาคือความรัก จนเขาได้เข้าไปครอบครอง ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ ได้คนที่เขาอยากได้ ได้มาซึ่งคนคนนั้นได้มาซึ่งสิ่งของคนนั้น เขาก็ยังรู้สึก ถึงความไม่พอ เขาก็ยังรู้สึกถึงความไม่เต็มอิ่มของเขา นั่นเป็นเพราะว่าเขาแค่อยากได้ เขาไม่ได้รู้สึกถึงความรักจริงๆ ความรัก มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอม มีความสุข การได้เข้าไปอยู่ในจุดๆนั้นหรือเข้าไปเห็นในจุดๆนั้นที่เราต้องการที่จะเห็นหรือ เห็นคนที่เรารักมีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่กับเขาหรือไม่ก็ตามแต่ เราเห็นเขามีความสุขเขาเห็นเขามีรอยยิ้มเขาเราเห็นเขา ประสบความสำเร็จในชีวิต เรามีความสุข ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ข้างกายเขาไม่ใช่เรา แต่เราก็มีความสุขได้นั่นคือรัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนั้นอยากได้ แล้วถ้าคุณไม่ได้ คุณเห็นคนที่คุณอยากได้ เขาไปอยู่คนอื่นมันเกิดความทุกข์อย่างมหาศาล นั่นเป็นเพราะว่าคุณผิดหวังจากสิ่งที่คุณไม่ได้ นั่นไม่ใช่รัก มันเป็นความอยาก ดังนั้นต้องแยกให้ออกว่า ความรักหรือความอยากที่คุณมีในตอนนี้ ถ้าเกิดคุณมีความอยาก อยากที่ได้เขาแล้วเขาแล้วคุณไม่ได้เขา คุณมีความทุกข์นั่นไม่ใช่รักนั่นคือความอยากแต่ถ้าคุณมีความรักคุณเห็นคนที่คุณรักมีความสุขอยู่กับสิ่งที่มีความสุข อยู่กับคนที่เขามีความสุขอยู่กับคนที่ทำให้เขายิ้มได้ นั่นคือความรัก ต้องแยกแยะออกนะ รักกับอยากนี่มันต่างกัน